ถ้าคุณกำลังมองหารถ PPV ตัวท็อปที่หล่อที่สุดในทุกมุมมองขับมันทุกเส้นทาง และราคาสุดคุ้มในตลาดมือ 2 วันนี้ห้ามพลาดครับ ผมนำตัว Toyota Fortuner 2.4 Legender ปี 2022 คันนี้นะฮะ เป็นรถมือเดียวสภาพสวยจัด เลขไมล์ไม่เยอะ และราคาดีราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ 500,000 นำมาให้พี่ๆได้รับชมได้เป็นสีดำแบบนี้ได้รถปี 22 ใครหาอยู่นะครับ วันนี้นำมาให้ได้รับชมแล้ว ภายในได้เป็นสีทูโทนดำแดงนะครับ เป็นตัวท็อปของ 2.4 นะพี่นะ รถสวยจริงนะครับนี่เอามาให้ได้รับชม วันนี้ผมมาบอกต่อความคุ้มค่าใครได้คันนี้ไป ผมบอกเลยว่าคุ้มที่สุดแล้วโคตรโชคดีนะครับ หน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto กล้อง 360 องศา ความปลอดภัยครบครันแบบนี้ วันนี้เอามาให้ได้รับชม ใครสนใจใครหาอยู่ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Fortuner มือ 2 วันนี้นะฮะผมนำรถนะครับตัว Fortuner นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชม ถ้าคุณกำลังมองหา PPV ตัวท็อปๆนะที่หล่อทุกมุมมองนะฮะขับมันทุกเส้นทางเนี่ยผมแนะนำคันนี้ครับ ราคาคุ้มสุดในตลาดแล้วนะฮะวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner 2.4 Legender ปี 2022 คันนี้รถมือเดียวสภาพสวยจัดเลขไมล์ 120,000 กิโลครับ มาพร้อมกับราคาพิเศษที่หายจากป้ายแดงไปประมาณ 500,000 บาทครับ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 1,090,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 17,700 บาทเท่านั้นนะฮะ ใครที่สนใจ Fortuner Legender คันนี้นะครับ รุ่น 2.4 ขับ 2 ตัวท็อปสุดในสาย 2.4 นะครับ ได้ทั้งความสปอร์ต ความหรูหรา ความคุ้มค่าในคันเดียว จุดเด่นคือดีไซน์หล่อมากนะครับ ไม่ซ้ำใครเนาะ แล้วก็ชุดแต่ง Legender มีมาให้ครบเซตแบบนี้เบาะหนังสีทูโทนนะภายในเนี่ยได้เป็นสีแดงดำนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีความปลอดภัยครบๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ประหยัดและทนทาน แข็งแรงขึ้นเขาลุยฝนนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวได้สบายเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจรีบเข้ามาติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงนะฮะโทรมาที่ 082 ครับ 571 3369 ผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายครับมามากกว่า 8 ปีบอกเลยว่าประสบการณ์จัดไฟแนนซ์ของผมเนี่ยเยอะมาก ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมมาดูครับตัวนี้ฝากระโปรงหน้าเหลี่ยมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ นี่เห็นไหมครับเนินๆเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนครับ มีไฟ bi-beam LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light ดีไซน์แบบ 4 ดวงแบบนี้นะครับ รถสวยเลยนะฮะสำหรับตัวนี้หล่อๆนะฮะกระจังหน้าโฉมนี้เป็นเฉพาะรุ่นครับ Legender นะฮะสวยจริงนะครับใครอยากได้คันนี้นะครับรีบเลยนะฮะมี Sequential Shift ภายในนะ พวกเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์ manual นะครับปรับโหมดเป็น manual ได้ มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะฮะ แล้วก็มีในเรื่องของเซ็นเซอร์ให้แล้วด้านข้าง นอกจากกล้อง 360 องศาแล้ว มีไฟตัดหมอกให้ นี่คือความปลอดภัยระดับสูงนะครับ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดแบบนี้ครับ ไม่อ้าออกนะฮะ โป่งซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถครับ สวยชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะฮะ ล้อแม็กเป็น two-tone ขนาด 20 นิ้วแบบนี้ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับผมตัวยางเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมเช็คปียางให้ ยางในยางปี 24 นะ เฉพาะยางเนี่ย4เส้นก็ประมาณเกือบ 30,000 แล้วนะ เกือบ 30,000 แล้วนะฮะเฉพาะตัวยางนะครับ แล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อให้ บันไดด้านข้างครับคันนี้จัดตกแต่งมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ได้เป็นสีดำนะฮะกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว และที่สำคัญมีกล้อง 360 องศามีมาให้แล้วนะฮะกระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวแบบนี้ มีฟิน 3 ขีดครับให้ตัวลมนะเห็นแบบว่าเล็กๆ อย่างนี้ นี่คือการทำให้ตัวรถทรงตัวได้ดี และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นเวลานะครับลมวิ่งผ่านตรงเนี้ยนะฮะมันมาเป็นกลุ่มก้อนเนาะถ้าเกิดว่ามันชนกับตัวรถนะฮะมัน จะทำให้มันจะต้านตัวรถ แต่ตัวนี้จะทำให้ตัวลมครับแตกออกเป็น 3-4 เส้นแบบเนี้ยฮะทำให้ลมมันวิ่งผ่านตัวรถได้ไวขึ้น และรถประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับกระจกมองข้างออกกระจกข้างนะฮะตัวนี้ได้เป็นในเรื่องของโตโยต้าแท้ไม่ได้เปลี่ยนมานะครับแล้วก็มีในเรื่องของมือเปิดประตูที่เป็นโครเมียมรอบคันนะครับเป็น smart keyless มาให้แล้วนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดแบบนี้นะครับล้อแม็กสวยๆเลย ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนนะครับใครได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มๆนะครับมาที่ด้านหลังกันบ้างครับบนหลังคานะฮะตัวนี้จะได้ตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin นะครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์และ rack หลังคาเป็นแบบ built-in สปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้านนี้นะครับมีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับโลโก้โตโยต้าแท้แน่นอนครับคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ไฟท้ายได้ Full LED ครับเป็น Light Guiding มาให้แล้วเนาะนะครับนี่มีคาดเอวด้วยคำว่า Fortuner ที่เป็นสีดำแบบนี้ ทะเบียน 1136 พี่ได้ทะเบียนนี้ไปใช้งาน เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึง 5 จุดนะครับให้มาเยอะแยะเลยนะครับ 5 จุด เซ็นเซอร์รอบคันมีทั้งหมด 7 จุดนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของกล้องรอบคันมาให้แล้วด้วยนะครับ มีไฟทับทิมนะฮะให้มา 2 จุด ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Legender ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เปิดไฟฟ้าง่ายๆแบบนี้เลย ง่ายมากนะครับ มีในเรื่องของตัว ด้านในนะครับเขาพับเบาะเนี่ยก็จะพับออกด้านข้างประมาณนี้นะครับเบาะภายในเป็นโทนสีดำแดงนะครับ มิติตัวรถจะได้ความสูงขึ้นนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับรถสวยจริงฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยยันอักขระใดๆ ใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มนะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ มีในเรื่องของ kick sensor มาให้มาพร้อมกับวิธีการทำงานของ kick sensor นะครับนี่สามารถเดี๋ยวผมวันรับรถเดี๋ยวผมพา test และทดลองให้ดูนะ ตัวนี้ได้ kick sensor มาให้แล้วปิดไฟฟ้าง่ายๆ โช้คขึ้นสุดลงสุด จุดเชื่อมต่อฝั่งนี้ครับแนบชิดแบบนี้ครับไม่อ้าออกนะโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะวันนี้ผมก็มารีวิวอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะเปิดใหม่นะครับนี่นะครับรถเยอะมากนะครับนี่ใหญ่โตอลังการนะฮะนี่คือนะครับ อาณาจักรของเพชรยนต์สาขาใหม่นะฮะนี่คือสุวินทวงศ์46 ใครอยากมารับชมรถที่นี่บอกเลยว่าสะดวกสบายมากที่ทดลองขับเราก็มีเยอะแยะนะครับ บันไดด้านข้างครับไม่มีริ้วรอยแบบนี้นะฮะนี่กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าไฟเลี้ยวเป็นของมูราคามินะฮะนี่โลโก้ชัดเจนนี่คือซัพพลายเออร์ของเขานะซัพพลายเออร์ของเขาครับแล้วก็ล้อแม็กด้านนี้ครับไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะนี่รถสวยพร้อมใช้งาน จุดเชื่อมต่อด้านหน้าแนบชิดแบบนี้เลยนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มฟรีดาวน์ผ่อน 17,700 บาท คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับภายในนะครับโทนสีเนี่ยจะได้เป็นสีดำสีแดงสลับกันแบบนี้ ตรงนี้นะครับที่พักแขนจะเป็นหุ้มหนังมาให้แล้วเดินได้ด้วยเส้นสีแดงมาพร้อมกับตัวนี้ครับเขาเรียกว่า หนังเหมือนกันแต่เป็นสีแดงนะแล้วก็มีในเรื่องของปุ่มปรับรถกระจกที่เป็น one touch 4บานนะครับปรับองศากระจกล็อก central lock นะฮะปรับล็อกกระจกปรับพับกระจกไฟฟ้า มี push start มาให้นะครับหรือจะเปิดไฟฟ้าเปิดฝาท้ายจากด้านในนะครับปิดในเรื่องของ kick sensor มีในเรื่องของเซ็นเซอร์รอบคันถ้ารำคาญก็ปิดไปนะครับแป้นเบรกไม่มีสึกหรอแบบนี้นะครับใช้งานน้อยนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้ามาแล้วนะฮะมีscuff plate กันรอยมาให้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าครับ1,090,000 บาทนะฮะ1,090,000 บาทนะหายจากป้ายแดงไปเยอะพอสมควร อ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ง่ายๆครับเป็น push start มาให้เนาะตัวนี้นะฮะหน้าจอนะครับได้หน้าจอ MID ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เลขไมล์126,000 กิโลนะครับถือว่าใช้งานน้อย เลขเข็มไมล์ครับอยู่ขวามือนะครับเลขอัตรารอบอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็เดี๋ยวลดเสียงก่อนนะ แล้วก็มีในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนโชว์ขึ้นตรงนี้ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มจริง เมื่อกี้ลำโพงเสียงดังนะดังดีด้วยนะครับผมลดเสียงไปแล้วนะครับคอนโซลด้านหน้าครับได้เป็นแบบพลาสติกผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายครับแล้วก็หุ้มหนังฮะนี่เดินได้ด้วยเส้นสีแดงนะครับเสา A ด้วยความเป็นสีดำเนี่ยทำให้ได้ในเรื่องของอารมณ์สปอร์ตนะครับหรูหราแน่นอนครับพี่นะครับตัวนี้สภาพดีจริงพวงมาลัยหุ้มหนังครับเดินได้ด้วยเส้นสี เขาเรียกว่าสีแดงนะ ตัวนี้สีแดงเลือดหมูนะครับ มี Paddle Shift ครับ บวกลบที่เป็น Manual Mode นะฮะ มีในเรื่องของ ฟังก์ชันที่เชื่อมโยงกับหน้าจอตรงนี้ครับ มีเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายกดโหมดต่างๆ ได้กดเปลี่ยนช่องวิทยุได้นะครับ กดอันนี้ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกติ อันนี้เป็นฟังก์ชันของตัวนี้ครับปุ่ม multifunction ของหน้าจอ MID นะครับ รวมถึงมี Cruise Control ให้ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็น Adaptive นะพี่นะ มี Cruise Control ให้ปกติเลย หน้าจอนะครับสามารถ touch screen ได้นะครับ เชื่อมต่อนะฮะ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Bluetooth ได้หมดทุกอย่างนะครับ VR ต่างๆ แอปฟังก์ชันเยอะมาก กล้อง 360 องศา ดูได้แบบนี้เลย ผมบิดนะ ผมเปิด เขาเรียกว่าผมเปิดพวงมาลัยไว้เอาเปิดประตูไว้นะครับเพราะเพื่อความสว่างในการรีวิวนะครับ กล้องมันก็จะบิดเบี้ยว เดี๋ยวลองปิดให้ดู นี่ฮะ นี่คือสภาพนะครับ คือกล้อง 360 องศาใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงนะตัวนี้นะครับ ก็มีฟังก์ชันต่างๆ ครบเซตนะฮะ iPod นะครับถัดลงมาด้านล่างครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ครับ แยกอุณหภูมิมาให้ซ้ายขวา สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาอุณหภูมิต่างกันยังไงนะครับ รวมถึงพัดลมเนี่ยก็สามารถกดมือได้เลย หรือจะกดเป็นออโต้ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์ด้านหลังนะ สามารถเปิดปิดได้เหมือนกัน ถัดมาด้านล่างครับนี่ ช่องใส่นามบัตร แล้วก็ที่เสียบบุหรี่นะครับ ที่สำคัญด้านล่างตรงนี้นะ เป็นรุ่นแรกๆนะครับของ PPV นะฮะที่มี Wireless Charger สามารถใช้ที่ชาร์จไร้สายได้ เอาโทรศัพท์ไปวางครับ มือถือก็ชาร์จให้ปกติแล้วนะครับ มีที่วางแก้วให้ 2 ช่องในตรงกลางนะครับ ตกแต่งด้วยลายกราฟิก ที่มันจะออกเหมือนลายไม้แต่เป็นสีดำนิดหนึ่งนะครับ มีไฟ ambient light ตรงนี้เห็นไหมนะฮะสว่างนิดนึงเนี่ย นิดนึงแหละเนาะนะครับ ความตกแต่งของเขาความสวยนะครับเบาะหนังเต่งๆตึงๆนะครับ สีดำสลับสีแดงแบบนี้ทรงสปอร์ตจริง ๆ นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะตัวนี้ได้ในเรื่องของ sequential shift เป็นบวกลบนะครับเป็น CVT แบบขั้นบันไดแม่นยำในการเข้าเกียร์นะสำหรับตัวนี้นะครับมีโหมดต่างๆ ให้เลือกใช้ Eco Mode Power Mode ระบบกันลื่นไถลนะครับมีเบรกมือที่เป็น manual กล่อง cool box ครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับเก็บอุณหภูมิความเย็น สามารถเอาเครื่องดื่มเย็นๆนะครับเข้ามาในนี้แล้วก็เก็บอุณหภูมิไว้ได้นะครับเปิดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือสำเนารถอยู่ครบ คันนี้คุ้มจริงนะครับ ไม่รู้จะบอกว่าคุ้มยังไงแล้ว กระจกมองหลังครับ ตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีมาให้ ม่านบังแดดสีดำมีไฟให้แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดกระจกมีทั้งสองฝั่งเลยนะกระจกเนี่ยเปิดได้ทั้งสองฝั่งครับตัวนี้นะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีรอยยันอักขระใดๆไฟติดปกติแบบนี้เลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาจบเลย เชื่อผมใช้งานได้อีกเป็น 10 ปีนะครับ ผมบอกความคุ้มค่าไปแล้วนะ ถ้าใครยังคิดว่าไม่คุ้มเนี่ยสำหรับรถมือ2เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์จริง ๆ ครับ ราคาได้ปีใหม่ๆด้วยปี 22 นะครับ ส่วนด้านหลังฝั่งนี้เนาะดูในเรื่องของ เบาะนะครับสภาพโดยรวมสวยจริง ด้านบนหลังคานะฮะจะเป็นสีดำแบบนี้สภาพดีนะครับไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะมีแอร์ตอนกลางให้แบบนี้ด้านหลังก็มีแอร์ให้อีกต่างหากนะครับเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งคันเอามานำเสนอเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องยนต์แล้วก็มาดูโครงสร้างกันต่อไปกัน เปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะฮะคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับแบบขั้นบันไดเนาะขับดีประหยัดน้ำมันและมีแรงให้ใช้ตลอดทุกจังหวะนะพี่ช่วงล่างเนี่ยแน่นหนึบมากครับเข้าโค้งมั่นใจลุยทางลูกรังหรือขึ้นเขาได้สบายเลยครับสำหรับตัวนี้ใครที่อยากได้นะฮะนี่ให้ดูสภาพโดยรวมนะครับไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะฮะแล้วก็หัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเครื่องเดินเบาด้วยแผ่นเพจเช็คดูแล้วนะนี่ตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะผมเช็คดูแล้วนะครับซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่ถ้าเกิน2 ปีผมเปลี่ยนให้เคมีภัณฑ์ต่างๆผมดูแลให้นะครับผมมีรับประกันหลังการขายแน่นอนนะฮะเชื่อผมนะครับซื้อรถกับผมได้ความไว้วางใจจากผมได้ความเขาเรียกว่าได้ความ คือขับสบายใจนะครับขับแล้วสบายใจแน่นอนผมดูแลให้ทุกเส้นทางอยู่แล้วนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับไม่มีหัวน็อตถูกขันไขขยับเลยนะครับหัวน็อตทุกจุดนะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะฮะแท้เดิมโรงงานนะครับเป็นของไทยคุยโตครับโลโก้จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่หัวน็อตคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวคำเตือนต่างๆอยู่ครบนะครับตัวนี้สวยจริงนะครับนี่คุยโตชัดเจนนะครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนป้ายคำเตือนอยู่ครบแบบนี้คุณได้คันนี้ไปใช้งานถือว่า สุดจริงแล้วนะครับอยากได้คันนี้รีบจัดนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 17,700 บาทราคาขายอยู่ที่ 1,090,000 บาทเท่านั้นนะครับมาดูด้านข้างกันนะฮะให้ดูในเรื่องของสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับประกบกัน3แผ่นนะฮะยืนยันได้ว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยนะครับเหลี่ยมสันฝาประตูแบบนี้นะครับไม่มีบิดเบี้ยวจุดแจ้งเตือนลมยางมีมาให้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกประตูนะใช้งานได้ดีอยู่สภาพต่างๆนะครับสปริงเด้งชัดเจนนะฮะตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของหัวน็อตนะฮะด้านหลังประตูไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับแล้วก็นี่แกะให้ดูเลยนะฮะ สปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับเนาะประกบกัน 3 แผ่นเนี่ยพวกจุดพวกนี้นะครับยืนยันว่ารถไม่มีชนหนักตรวจพบเจอนะฮะชนหนักที่ความจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนหัวน็อตทุกจุดครับจุดล็อกเด็กนะฮะตัวนี้มีมาให้ถ้าเอาลงเนี่ยไม่สามารถเปิดจากด้านในได้นะครับสภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับสวยมากๆได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะฮะราคาดีนะครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมาเนาะจะให้ดูหัวน็อตนะครับตรงนี้นะครับคุณดูนะฮะหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะโช้คก็ขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับตัวนี้จุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะตัวนี้ไม่มีแตกร้าวออกจากกันนะครับไม่มีแตกร้าวนะครับสองฝั่งเลยนะฮะสองฝั่งแบบนี้นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับถ้าผมเคยเจอรถชนมาเนาะลูกค้าเอามาเทิร์นนะครับแต่ว่าได้ราคาที่น้อยมากเลยนะเพราะตรงเนี้ยมันโดนชนแล้วมันแตกออกจากกันแล้วมีสนิมขึ้นนะครับเวลาโดนชนมารถเนี่ยต่อให้เชื่อมต่อเชื่อมไม่เข้าเหมือนเดิมแค่ไหนมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเราดูเป็นนะฮะลูกค้าก็ดูเป็นด้วยเพราะมันดูง่ายมากนะครับอะไรที่เป็นจุดข้อสงสัยนะฮะถามได้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะสปอตเมคอาร์แล้วเรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันที่นำมาเสนอพี่ๆนะครับอยากให้พี่ได้เอาไปใช้งานกันนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับดูแลง่ายนะตัวนี้นะครับนี่ถึงจะเป็นสีดำแต่ว่าสีสวยจริงนะครับสภาพโดยรวมนะครับออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ใครได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยบอกเลยว่า Legender จัดเต็มมาให้แล้วนะครับมี blind spot มีในเรื่องของระบบแจ้งเตือนนะฮะต่างๆถุงลมนิรภัยรอบคันแล้วก็เซ็นเซอร์มีให้รอบคันบวกกับกล้องถอยนะครับระบบการทรงตัวต่างๆมีแบบครบครันนะครับตัวนี้นะเป็นปี 2022 ครับเลขไมล์ 126,000 โลนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆวิ่งทางไกลล้วนๆเข้าศูนย์เป็นประจำเช็คประวัติได้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมตรวจสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานทันทีนะครับสภาพสีเนี่ยเดิมบางๆเครื่องแน่นช่วงล่างดีนะครับรถพร้อมใช้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะฮะสำหรับคันนี้ราคาป้ายแดงรุ่นนี้อยู่ที่ 1.5 ล้านนะเพชรยนต์นะครับขายอยู่ที่ 1,90,000 บาทครับวันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 1,90,000 เท่านั้นฟรีดาวไม่ต้องมีเงินก้อนครับออกรถได้ผ่อนสบาย 17,700 บาทเอกสารครบรับรถไวอนุมัติง่ายภายใน 30 นาทีครับพี่ครับ <coughs> ขออภัยนะครับ Fortuner Leader ขออภัย Legender ตัวท็อปดีเซล 2.4 ปี 2022 คันนี้คือ PV ที่พร้อมความหล่อนะครับความแรงและความคุ้มค่าเหมาะคนที่ชอบขับทางไกลและมีครอบครัวใหญ่ใช้งานได้รอบด้านจริงๆนะครับสนใจติดต่อเรามานะครับได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0825713369 หรือจะแวะเข้ามาดูรถที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 เปิดใหม่นี่อยู่ที่ติดกับถนนใหญ่ตรงข้ามกับปตทขาออก ผมปานเพชรยนต์ ผมอยู่ดูแลพี่ได้ตลอดเวลานะครับ ก่อนเข้ามาติดต่อหาผมครับ เพราะว่ารถที่นี่คัดคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะฮะ ใครสนใจรีบติดต่อหาผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ